สูตรลับฉบับเงินล้าน
สวัสดีครับ สูตรลับฉบับเงินล้านกับเชฟจากัววันนี้นะครับเราจะทำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสใส่ลูกชิ้นกันครับเราจะใช้ตัวของรสดีน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับเราจะต้องตั้งน้ำให้ร้อนก่อนเอารสดีน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับใส่ลงไปนะครับ คราวนี้คุณจะได้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่หอมอร่อยแล้วกลิ่นเครื่องเทศออกมาได้เต็มที่นั่นเองครับตอนนี้เชฟก็พร้อมนะครับที่จะมาทำหมูบะช่อกันนะครับอันดับแรกนะครับเราจะซอยตัวรากผักชีเนี่ยแหละครับ ตามไปด้วยพริกไทยนะครับแล้วเราก็โขลกนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้3เกลอนะครับ เราก็เตรียมมาหั่นหมูกันดีกว่านะครับวันนี้เราใช้เนื้อเป็นเนื้อสะโพกนะครับเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนผสมกับมันที่เป็นก้อนเล็กๆ แล้วหลังจากนี้นะครับเราจะเอาหมูทั้งหมดเนี่ยแหละครับมาบะช่อหรือเอาหมูมาสับให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองครับ เทคนิคในการปรุงหมูบะช่อนะครับเราจะเอาหมูบะช่อที่เราได้เรียบร้อยใส่ลงไปในครกเราก็จะมาเริ่มปรุงกันนะครับ ซอสปรุงรสครับซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ไข่ขาวครับ คราวนี้นะครับเราก็จะโขลกนะครับเราจะโขลกให้เหนียวนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้หมูบะช่อนะครับเรียบร้อย เราจะตักหมูบะช่อนะครับใส่ในตัวทัพพีหรือกระบวยก็ได้เราก็เกลี่ยนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้แล้วในลักษณะอย่างนี้นะครับเราจะใส่ลงไปในหม้อ พอหมูบะช่อนะครับใกล้ที่จะสุกแล้วนะครับเราสังเกตนะฮะว่าเราก็สามารถเอาช้อนเกลี่ยให้หมูบะช่อค่อยๆล่อนนะครับออกมาแบบนี้แล้วต้มลงไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับหมูบะช่อนะครับลอยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สังเกตเห็นนะว่าหมูบะช่อเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการขายนะครับเราก็จะเอาลูกชิ้นครับใส่ลงไปในหม้อน้ำซุปครับ ต่อไปจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาเส้นนะครับมาลวกซึ่งเราจะเอาเส้นเล็กนะครับมาใส่ ตามไปด้วยถั่วงอกครับ เราก็จะลวกไปอีกหม้อหนึ่งนะครับเป็นหม้อลวกอย่างเดียวนะครับ เมื่อเราลวกนะครับเส้นเรียบร้อยนะครับเราก็จะตักหมูบะช่อนะครับ ตัวลูกชิ้นครับ แล้วเราก็มาปรุงครับ ต้นหอมนะครับมีตัวกากหมูครับ แล้วเราก็เติมนะครับน้ำซุปที่อร่อยของเราไปเลยทันทีครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสครับถัดจากนี้นะครับเราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำกันนะครับ แล้วเราก็ลวกครับ เป็นการปรุงต้มยำครับ ใส่ตัวของกระเทียมเจียวนะครับลงไป นะครับเราใส่กากหมูครับถั่วป่นครับ พริกป่นนะครับ สุดท้ายครับเราจะเอามะนาวนะครับใส่ เมื่อเราได้นะครับเรียบร้อยเราก็ตักน้ำซุปครับลงไปครับนี่ครับ แล้วเราก็เอามาราดเส้นที่เราลวกไว้ตั้งแต่ตอนแรก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสและก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำลองเอาไปทำกันดูนะครับ